อย่านะเจ้าเฮ้ยเราออกมาไหมเรา ออกมาเร็วโอ้ ครับวันนี้ก็มาดูบรรยากาศ บ้านดาว วันนี้เฟิร์นมาหาน้องจันเจ้าครับ นี่ก็เป็นน้องดาว นี่ก็อยู่มุมนี้ ปั๊บ ขออีกแล้วครับ เป่าลายดาว วันนี้ก็จะมี รถพลเลิน ที่10 ล้านเนี่ยยังไม่เสร็จอีกนะครับ ก็ต้อง ให้ช่างรีบทำนะเพื่อจะให้ทันงานนะครับก็น่าจะเสร็จทันนะครับ ก็เลยทำวันกลางคืนด้วยเลย โอ้โหดูพี่ดาวกินหญ้า พี่เดือนก็อยู่ไกลๆนู่นนะครับ เจ้ากับแม่เล่นกัน อยากให้ดูมุมนี้นะครับมุมมันสวยดีนะครับ โอ้โหโหโหท่าอะไรเนี่ย นี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอ้โหดูโชว์งาด้วยโอ้โห เขาย่าเหน็บงานะครับ เจ้าก็กินนมแม่วันนี้ ไม่ค่อยฟิตนะวันนี้น่าจะเหนื่อยทั้งวันน่าจะเล่นทั้งวัน ดูงาดาว เหลืองทองเลยนะครับงาสีงา มองแบบนี้ อยู่กับตอคู่ใจของเขาครับ อือหือ ดู โอ้โห โอ้โห ทำอะไรท่าอะไรน่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่มนะครับ อีกสักพักก็พวกน้องๆดาวก็จะนอน เดี๋ยวหลังจะถ่าย เวลาหนูดาวกับแม่แป้งพี่เดือนนอนให้ดูนะครับ ดูจันเจ้าไปหาพี่เฟิร์นอีกแล้ว ดูเอาพุงถูตอนะครับ ตอไม้สุดเลิฟนะครับไม่ให้ใครแย่งนะครับ มาลงมาข้างล่างนะครับ มาแล้ว ทำอะไร ทำอะไร
หลงหลงหลง
กวนพี่หลงอีกแล้วพี่หลงมากวนน้องอีกแล้ว คู่ปรับกันนะครับดู
นี่แล้วมานี่มานี่มานี่
ไปแล้ว โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะ นี่แม่
นี่เป็นพี่ดาว
หลงตามมา
โอ้ยพี่ดาวก็ พุงถูตออย่างเดียวครับ ขอดูด้านข้าง เอาแล้วครับเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ พี่เหลาเข้าไปทำไมครับ เจ้า อย่านะเจ้าเฮ้ยเหลาออกมาไหมเหลา
โอ้
ออกมาเร็วโอ้ย
ลืมเพื่อน ถึงคนเด็ก
โอ้
คุณพี่หลงพี่เหลาคุณแม่ คุณแม่ก็เราก็เรา
เหลา
น้องเร็ว
ออกมาได้แล้ว เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้อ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 ออกมาแล้วเว้ย
เออมึง
วายใครนี่โอ้ยตกใจเบิด
แรงมาก
อือหือ
จักรจี้ จักรจี้เนี่ยจักรจี้เนี่ย จักรจี้จักรจี้ จักรจี้จักรจี้ จักรจี้
พี่ดาวยืนดูน้องเล่น
จ้า
ดูมุมนี้น่ารักมากเลยครับ
จ้า โอ้
เออเออ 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 เจ้าเครียดดีพี่เฟิร์นมาหาน้องเจ้าเครียดเนาะ
เจ้า
เออ
เจ้า เจ้า
นู่นพี่ดาวอยู่นู่นครับ
เลย เอาหลังเขาไปยัง
ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมว่าเพื่อนฝากช่องให้ลูกไอ้เลยเอาเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ